โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามาดูและก็แฟนๆ Bleach ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ โดยวันนี้เนี่ยเราก็จะมาเม้าท์มอย Bleach ตอนใหม่นะครับ ครบรอบ 20 ปีของ Bleach นะครับ โดยก่อนที่เราจะไปเม้าท์มอยกันเนี่ย ผมก็อยากจะคุยกับคนที่มาดูคลิปนี้ แล้วก็ คนที่อาจจะเคยไปดูคลิปอื่นในช่องผมแล้วเนี่ยครับ ก็ คลิปผมอาจจะมีคำหยาบคายนิดนึง เพราะว่าด้วยความที่ว่าผมเป็นคนที่ค่อนข้างจะใส่อารมณ์ แล้วก็อินกับสิ่งที่ผมทำมากๆนะครับ มันอาจจะไม่ถูกใจคนที่เข้ามาดูมากนัก ก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับ ในคลิปนี้มีการสปอยและการขยี้เรือเล็กเรือน้อยใน Bleach นะครับ ก็ถ้าใครทนไม่ไหว หรือไม่อยากโดนสปอย ก็ ขอให้ปิดคลิปนี้ไปก่อนนะครับ แล้วก็ไปอ่านแล้วก็ค่อยมาดูในคลิปเม้าท์มอยของผมนะครับ ถ้าพร้อมรับชมรับฟังกันแล้ว ไปดูกันเลยดีกว่าครับ โอเคครับ ก่อนที่จะไปเม้าท์มอยกันเนี่ย ถ้าใครยังจำตอน สุดท้ายของ Bleach ได้นะครับ ก็จะเห็นว่า ลูเคียเนี่ย ไปแต่งงานกับ <laughs> เลนจิ แล้วตัวประกอบหัวส้มของเรานะครับ ก็ไปแต่งงานกับ นางเอกจอมขี้โวยวาย <laughs> อิโนอุเอะ ซึ่งถามว่า โอเคไหม ผมคิดว่าแฟนๆส่วนใหญ่น่าจะมีคำตอบในใจนะครับ ซึ่งผม เป็นหนึ่งในแฟนๆที่ไม่โอเคสำหรับตอนจบแบบนี้ แต่ถามว่า สะบั้นอารมณ์ขนาดนั้นไหม ก็ระดับหนึ่งครับ แต่ถามว่า อันนี้ผมคิดเองนะ ส่วนตัวนะ ว่าทำไมถึงออกมาเป็นอย่างนี้ เพราะว่า อาจารย์อาจจะคิดว่ายมทูต ไม่สามารถสมสู่กับคนปกติได้ ซึ่ง เอ๊ะ แต่ในเรื่องอ่ะ มันก็จะมี หุ่นจำลองนู่นนี่นั่นที่ใส่วิญญาณของยมทูตได้ใช่ไหมครับ แล้ว มีหรือ ยมทูตกับคนจะสมสู่กันมีได้ แต่ถามว่าตอนสุดท้ายได้เปิดประเด็นอะไรออกมาไหม ในอารมณ์ความรู้สึกผมอ่ะ มันเหมือนเปิดประเด็นคล้ายๆกับ ของนารูโตะครับ ที่เป็นโบรูโตะมาเงี้ย ซึ่งมันแบบ กลัวจะซ้ำรอยแบบนารูโตะหรือเปล่าอันเนี้ย เสียวๆอยู่เหมือนกัน เพราะว่าโบรูโตะเนี่ยมันเหมือนเอา ระดับตำนานในนารูโตะมาเป็นกระสอบทรายซะเยอะจนแบบ สงสารน่ะ คือแบบ เอาการ์ตูนระดับตำนานมายำเละเทะอะแบบ <sighs> โอเค เรามาเข้าเรื่อง Bleach กันต่อดีกว่านะครับ โดยถ้าตัดอคติออกไปเนี่ย ผมว่าดีไซน์ ตัวละครในตอนใหม่เนี่ยโอเคเลยครับ อาจารย์ยังคงความ create เรื่องตัวละครออกมาได้ดี ไม่เหมือนกับนารูโตะที่ว่า พอนารูโตะโตขึ้นแล้ว หรือตัวละคร ระดับตำนานโตขึ้นแล้วเนี่ย ดีไซน์แบบเปลี่ยนไปแบบขัดใจผู้อ่านมากเลย แบบนารูโตะหัวเกรียนเงี้ย หรืออย่างกาอาระที่แบบ ติ่มๆไปเลยแบบทรงเรียบแป้เงี้ย ซึ่งแบบ <sighs> หนักใจเด้ คือตอนสุดท้ายแบบของนารูโตะส่อแววแล้วว่าจะพังอ่ะ แต่อย่างของ Bleach เนี้ยตอนสุดท้ายอ่ะก่อนที่จะเป็นตอนครบรอบ 20 ปีเนี่ย ยังส่อแววที่ออกมาว่าน่าจะดี คือเราได้เห็นพลังของลูกอิจิโกะที่ เฮ้ย น่าจะ OP เหมือนพ่อมันนะ <laughs> ซึ่งพ่อมันนี่แบบ ครบเครื่องเรื่อง พลังแฝงเยอะมากมายทั้ง3แหล่งเลย ยมทูต มนุษย์ ควินซี่ โอ้โห พระเอกครับ มึงจะ OP ไปไหนครับ โอ้ แล้วก็ผมลืมพลังอีกแหล่งหนึ่งของพระเอกนะครับ คือ พลังของฮอนโล ซึ่งแบบ ผมพูดผิดไปเองครับ 3แหล่งคือ ยมทูต ฮันเลอร์ ควินซี่ ซึ่งเริ่มตอนมันเนี่ย เราก็ได้เห็นความ OP และ Over ของลูกอิจิโกะแล้วนะครับ แต่ว่า ทางฝั่งของลูกลูเคียเนี่ย เรายังไม่ได้เห็นพลังอะไรมาก แต่ว่า เห็นการ ออกแบบนิสัยตัวละครที่แอบดูขัดใจและเหมือนอิโนะอุเอะ ระดับหนึ่งเลย ซึ่งแบบ จะเอาตัวละครแบบอิโนะอุเอะมาอีกแล้วเหรอ แอบดูน่ารำคาญนะ แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เราได้เห็น ในต้นตอนนะครับ ก็ เราจะได้เห็นการยืนยันแล้วว่าอิโนะอุเอะเนี่ยผันตัวไปเป็นแม่บ้านเต็มตัว ซึ่งผมก็ไม่เข้าใจอาจารย์นะว่า ทำไมออกแบบตัวละครมาเป็นแบบนี้ ซึ่งอันนี้ผมไม่ได้เหยียดผู้หญิงนะ แต่คือแบบ ทุกคนก็น่าจะรู้อะว่าอิโนะอุเอะนิสัยเป็นยังไง ซึ่งแบบ ผมมองว่าในตัวอิโนะอุเอะเองอะก็มีพลังมากเพียงพอที่จะ ต่อสู้ได้หรือแม้แต่ยืนต่อสู้ได้ด้วยตัวเองหรือเป็นพลังให้ พระเอกได้เงี้ยครับ ซึ่งก็เหมือนกับลูเคียช่วงแรกของเรื่องเนี้ยที่ต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหล่กับพระเอกได้ด้วยเงี้ย ซึ่งผมมองว่า ทำไมอาจารย์ drop ลูเคียลงแล้วก็เอาชูอิโนะอุเอะขึ้นมาซึ่งแบบ อันนี้ จะผมบอกทีหลังคลิปนะครับ ก็ ผมมองว่า มันเป็นการตีแผ่ทัศนคติผู้หญิงของญี่ปุ่นหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะบอกไว้ก่อน ว่าจะต้องเป็นแบบ เหมือนอิโนเอะคือแบบ อิจิโกะคุโรซากิคุงคุโรซากิคุงอายอาย แล้วซึ่งแบบตัวเองก็ มีพลังอยู่แล้วเงี้ย แต่ทำไมต้องอ้อนพระเอกขนาดนั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมองในระดับตำนานเหมือนกันอย่าง นารูโตะเงี้ย ผมชอบซากุระนะซากุระมีพลังแล้วเผลอๆพอฟัดพอเหวี่ยงกับ ระดับของซาสึเกะหรืออย่างนารูโตะได้เลยด้วยซ้ำทั้งที่นารูโตะกับซาสึเกะมีพลังเก้าหางหรือว่า เนตรวงแหวนเงี้ย ซึ่งสิ่งที่ทดแทนของพวกนี้ได้คือมันสมองของซากุระ แต่พอซากุระมาอยู่กับซาสึเกะปุ๊บจะเป็นอารมณ์แบบ ซาสึเกะคุงซาสึเกะคุงกลายเป็นแบบ ผู้หญิงไร้สมองอะซึ่งแบบ อิหยังวะ มองกลับกัน อิโนเอะเหมือนกันแบบ what what เฮ้ย เอ็งมีสมองหรือเปล่า อันนี้ไม่ได้ดูถูกผู้หญิงนะ แต่ทำไมวาง character แบบนี้ฮัลโหล ไม่คิดว่าผู้อ่านจะรำคาญหน่อยเหรอ แต่บอกก่อนนะผมไม่ได้อคติกับอิโนเอะขนาดนั้นนะเพราะว่า มันมีคู่หนึ่งที่ผมเชียร์ให้อิโนเอะคู่กันอยู่คือ อุนคิโอรา ซึ่งแบบ ฟินมากแม่คู่นี้ ผมอ่ะชอบอุนคิโอร่ามากซึ่งแบบ เป็นหนึ่งในพระเอกในดวงใจเรื่อง Bleach ด้วยซ้ำว่าแบบ เฮ้ยคุณดีไซน์ตัวละครออกมาได้ดีมากอ่ะทั้งนิสัยใจคอซึ่งแบบช็อตสุดท้าย อีพระเอกหัวส้มฆ่าพระเอกกู อย่ากลัวไปเลยนะหญิง แล้วก็สลายไปแบบ อ๋อ แต่ถามว่า อาจารย์เนี่ย วางเรื่องไว้แบบเนี้ยถามว่าโอเคไหมโอเคนะ แต่รู้สึกแบบ ไม่น่าเสียตัวละครแบบอุนคิโอล่าไปเลยเงี้ย โดยในตอนกลางๆจนถึงท้ายตอน พิเศษนี้นะครับก็ มีการเปิดประเด็นไปถึงนรกว่า มันมีฮอลโลขึ้นมามันมี ดวงไฟจากนรกขึ้นมาเงี้ยซึ่งแบบผมมองว่า เป็นการเปิดประเด็นที่ดีนะเพราะเราก็ยังไม่รู้เนื้อหาของนรกอยู่เนาะ ซึ่งอันเนี้ยผมก็ไม่ได้ตามนิยายของ Bleach เนาะตั้งแต่ มันจบไปหรือว่าอะไรเงี้ยเพราะว่าผมรู้สึกเนื้อหามันยืดยาวย้วยตั้งแต่ฮอนโลแล้วอะตั้งแต่ภาคฮอนโลแล้วรู้สึกแบบ อาจารย์น่าจะจบตั้งแต่บุกโซลโซไซตี้ได้แล้วอ่ะคือแบบอันนั้นก็จบสวยดีนะไปช่วยลูเคียสำเร็จอะไรเงี้ยแล้วก็ทำเป็นภาคแยกภาคออกมาก็ได้นะ แต่ผมมองว่าแบบแกยืดยาวย้วยเกินอะ <laughs> จน หมวดสุดท้ายศึกเลือดพันปีเนี่ยผมก็รู้สึกว่า ศึกมันก็ยาวย้วยเกินอะ แต่แกก็รวบรัดประเด็นของตัวประกอบหัวส้มเราได้ดีอยู่เหมือนกันนะ ทีนี้เรามาลองวิเคราะห์กันคาดการณ์กันนะครับว่า ถ้าซีรีส์เนี้ย วันช็อตตอนเนี้ยได้เขียนเป็นภาคเต็มเนี้ย ประเด็นมันจะออกมาเป็นแนวไหนเนาะ ผมมองว่า อาจจะต้องบุก ไปนรกหรือเปล่า หรือเป็นพล็อตเรื่องเดิมอย่างที่อาจารย์เคยทำเอาไว้ก็คือ รอตัวร้ายมาบุกเสร็จ ชิงคนสำคัญของพระเอกไปแล้วก็ไปบุกที่นั่นเสร็จปุ๊บเคลียร์ปมเนื้อเรื่องจบอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแกก็ทำบ่อยมากนะ อารมณ์ประมาณเนี้ย แต่ถามว่า แกเปิดประเด็นไว้ใหญ่ไหมค่อนข้างใหญ่นะถ้าทางบก.ลงพิมพ์หรืออะไรเงี้ยเขาอนุมัติมาก็อาจจะทำเป็นซีรีส์ได้ซีรีส์ยาวได้ระดับหนึ่ง แต่ผมมองว่า จะ work ไหมไม่รู้แฮะ กลัวมันจะซ้ำรอย Bleach ที่แกยืดยาวย้วยเหมือนเดิมอ่ะ ทีนี้ผมขอขยี้ตอนใหม่อีกนิดนึงนะครับ คือแบบ เอานางเอกเรามาส่งสายตาหา หัวหน้าหน่วยแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะตำแหน่งของ ปู่ยามะเก่าอ่ะ แบบ มาส่งสายตาว่าวอน คือเข้าใจนะว่าลูเคียกินกับอะไรก็อร่อยแต่แบบ กับเรนจิมึงไม่ได้โว้ย คือคำตอบมันชัดเจนตั้งแต่ภาคแรกแล้วอ่ะที่ลงไปในโซโซไซตี้อ่ะซึ่งแบบ ลูเคียคิดกับมึงแค่เพื่อนโว้ยโว้ย แต่แบบ ตอนจบออกมา what the fuck แล้วเถียงไม่ได้ด้วย เพราะลูกออกมาเป็นหัวสีแดงแต่แบบ ดูมึงตั้งชื่อลูกดิ ดู อิจิกะ ฮัลโหล มึงยังมีใจกับพระเอกอยู่ใช่ไหมตั้งชื่อเหมือนพระเอกอย่างเงี้ยฮัลโหล ถามว่า ไอ้สี่ละครตัวนี้เนี่ยอย่างที่ผมพูดไปก่อนนั้นเนี้ยซึ่ง ถามว่าผมอคติกับสี่ตัวนี้ไหมไม่ได้อคตินะแต่เพียงแต่ว่า รู้สึกขัดใจในการดำเนินเรื่องบางอย่างของอาจารย์ ซึ่งแบบ อาจารย์เอางี้จริงเหรอ จริงดิ แต่อันนี้ข่าววงในนะครับที่ทำไมอาจารย์เขาลดบทบาทลูเคียลงอันนี้ไม่รู้จริงเท็จแค่ไหนนะ แต่เนี่ยผม ได้ยิน เรื่องเนี้ยมาจาก เพื่อนคนหนึ่งที่เขาเป็นติ่ง ใช้อดีตติ่งดีกว่า ติ่งตัวละครลูเคียเนี่ย คนที่ออกแบบ character ลูเคียมาเนี่ย คือแฟนอาจารย์ ตอนที่เริ่มเขียน Bleach เนี้ย แล้วแกก็ใช้ character เนี้ยในการทำมาตลอด แต่มันมีช่วงหนึ่งที่พอจบหลังภาค Soul Society ไปแล้วเหมือนแกจะเลิกกันเนี้ย แกก็เลยแบบ drop ตัวละครตัวนี้ลงแล้วก็ชูอิโนเอะขึ้นมาเงี้ยซึ่ง ถามว่าอันนี้จริงเท็จแค่ไหนไม่รู้แต่ถ้าเรื่องนี้เป็นเรื่องจริงผมมองว่า โอ้ย ทำไมทำแบบนี้เนาะอาจารย์ โอเคครับก็ก่อนจากไปผมก็อยากจะบอกว่า ตอนใหม่ที่ออกมาเนี่ยผมรู้สึกโอเคเลยนะ แต่ว่า ไม่รู้มันจะไปในทิศทางไหนหรือ จะได้เขียนต่อเป็นซีรีส์ยาวเหมือน Bleach ซีรีส์หลักไหมหรือจะทำเป็นภาคแยกไปเลยเหมือนโบรูโตะเงี้ย แต่ส่วนตัวผมก็ดีใจนะที่มันออกมาดูดี เพราะว่าจริงๆผมก็รอตอนพิเศษตอนนี้มาใหม่อีกตอนหนึ่งอยู่ ซึ่ง อยากดูอะอยากให้มันมีตอนต่อ แล้วเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรกับ Bleach ตอนใหม่ตอนนี้กันนะครับก็คอมเมนต์กันไว้ที่คอมเมนต์คลิปได้เลยนะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ